สวัสดีค่ะดิฉันพิชานันท์และคุณกนกพรนะคะจาก สำนักงานข้อมูลสมุนไพรคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะในวันนี้เราสองคนนะคะจะมาสาธิตวิธีการทำยาดมสมุนไพรหรือว่าพิมเสนน้ำซึ่งสูตรที่เราจะนำมาสาธิตในวันนี้นะคะก็ได้รับการอนุเคราะห์มาจากศาสตราจารย์ดร.นพมาศสุนทรเจริญนนท์ค่ะ
ค่ะพิมเสนน้ำนะคะก็เป็นของเหลวใสมีกลิ่นหอมใช้สูดดมเพื่อแก้ลมแก้อาการวิงเวียนแล้วก็ช่วยอาการแก้อาการเป็นหวัดคัดจมูกด้วยค่ะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะว่าจะทำกันยังไงค่ะค่ะก็จะมาแนะนำถึงวัตถุดิบที่ใช้ในการทำวันนี้นะคะสิ่งแรกก็จะเป็นพิมเสนค่ะ พิมเสนที่เราจะใช้วันนี้ในสูตรก็คือ20กรัมค่ะ ลำดับถัดไปนะคะก็จะเป็นเมนทอลค่ะเมนทอลหรือเกล็ดสะระแหน่เนี่ยจะใช้ทั้งสิ้น30กรัมค่ะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นการบูรค่ะการบูรใช้ทั้งสิ้น10กรัม แล้วก็น้ำมันยูคาลิปตัสนะคะ5 ซีซีหรือว่า5มิลลิลิตรค่ะซึ่ง วัตถุดิบเหล่านี้นะคะเราจะหาซื้อได้ตามร้านขายเคมีภัณฑ์ทั่วไปค่ะนอกจากวัตถุดิบแล้วเดี๋ยวเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้กันนะคะ สิ่งแรกก็คือโกร่งแก้วค่ะ ลำดับถัดมาก็จะเป็นสำลีนะคะถ้าไม่มีสำลีอาจจะใช้ผ้าขาวบางก็ได้สำลีและผ้าขาวบางเนี่ยเราจะใช้บรรจุใน ภาชนะที่เราจะใส่พิมเสนอีกทีหนึ่งเพื่อจะใช้เป็นตัวดูดซับค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะจะเป็นช้อนยาวสำหรับตักพิมเสนน้ำค่ะซึ่งจากสูตรที่เราให้ไปในวันนี้นะคะก็จะได้พิมเสนน้ำทั้งสิ้นประมาณ 10-20 ขวดค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะทำเองที่บ้านเนี่ยแล้วเกิดว่าไม่มีโกร่งแก้วแบบนี้เนี่ย จะใช้อะไรแทนได้ไหมอะคะคือใช้ครกกับสากที่บ้านทำได้ไหมคะ
ค่ะถ้าเป็นครกหินนะคะหรือว่าครกไม้ที่บ้านเนี่ยจะไม่แนะนำค่ะเพราะว่าตัวครกเนี่ยเขาจะมีรูพุนมากเวลาเราทำเนี่ยสารพวกนี้ค่ะเขาจะไปติดอยู่ตามรูพุนทีนี้เวลาเราไปทำกับข้าวอะค่ะ สารเหล่านี้ก็อาจจะติดออกมาได้แล้วก็จะเป็นอันตรายเวลาเรารับประทานนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่มีโกร่งแก้วจริงๆอยู่ที่บ้านเนี่ยสามารถใช้ขวดแก้วค่ะอาจจะเป็นขวดกาแฟหรือว่าขวดโหลก็ได้นะคะที่เป็นภาชนะที่เป็นแก้วค่ะ
โอเคค่ะงั้นก็หาได้ง่ายหน่อยเน้นว่าเป็นแก้วนะคะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะใส่พิมเสนลงไปก่อนค่ะ จากนั้นนะคะจะตามด้วยเมนทอลค่ะ เมนทอลที่ดีนะคะควรจะเป็นเกล็ดแล้วก็เป็นผลึกๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะกวนทั้งสองสิ่งนี้ให้เข้ากันก่อนค่ะ ถ้าเห็นว่าพิมเสนกับเมนทอลนะคะเข้ากันได้ดีแล้วเนี่ยเราก็จะเติมการบูรลงไปค่ะ ซึ่งถ้าสมมติเราอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็ไม่มีโกร่งแก้วอย่างที่บอกก็คือ นำวัตถุดิบนะคะทั้ง3ชนิดนี้ใส่ในขวดกาแฟแล้วก็เขย่าก็ได้ค่ะ หรือว่าใส่แล้วตั้งทิ้งไว้เฉยๆก็ได้ทั้ง3ตัวนี้เขาจะทำปฏิกิริยากันเองนะคะกลายเป็นของเหลวค่ะ
ค่ะระหว่างที่รอให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากันนะคะเราก็จะมาเพิ่มเติมความรู้กันนิดหนึ่งนะคะคือทั้งพิมเสนเมนทอลการบูเนี่ย จะเป็นของแข็งที่มีจุดหลอมเหลวที่ต่างกันนะคะถ้าเกิดว่าแยกกันอยู่เนี่ยก็จะอยู่ในสถานะของแข็งแต่ถ้าเกิดว่าเรานำทั้ง3ตัวเนี่ยมาผสมกันในอัตราส่วนที่พอเหมาะแล้วก็ในที่ที่อุณหภูมิเหมาะสมนะคะ ก็จะ สารทั้ง3ก็จะทำปฏิกิริยากันแล้วก็ เปลี่ยนเป็นของเหลวนะคะซึ่งแบบนี้เราจะเรียกว่าปฏิกิริยา eutectic mixture นะคะหรือว่าของผสมยูเทคติกนะคะ ค่ะในระหว่างที่เราผสม ส่วนประกอบทั้ง3ชนิดเข้าด้วยกันนะคะถ้าเกิดว่าลองจับที่ผิวโกร่งดูเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเย็นมากทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าเกิดการดูดพลังงานความร้อนจาก บริเวณรอบๆนะคะเข้ามาช่วยในการทำปฏิกิริยาดังกล่าวนะคะ ทำให้สารของเราเนี่ยละลายเข้ากันได้ดี ค่ะจากความรู้ดังกล่าวนะคะเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการหาความบริสุทธิ์ของสารที่มีจุดหลอมเหลวต่างกันแล้วก็สามารถนำมาใช้ในการอุตสาหกรรมนะคะเช่นการทำโลหะผสมค่ะ
ก็จะขอเพิ่มเติมนะคะ ส่วนสมัยก่อนนะคะ ถ้าสมมติพวกเกล็ดพิมเสนเนี่ยเราก็จะได้จากต้นพิมเสนนะคะ ซึ่งจะ เกิดเกล็ดเนี่ยจะเกิดขึ้นตามเนื้อไม้ ส่วนเกล็ดการบูนเนี่ยก็เช่นเดียวกันก็คือจะได้จาก เนื้อไม้ของต้นการบูนค่ะ ส่วนเกล็ดสะระแหน่หรือว่าเมนทอลเนี่ยก็จะสกัดได้จากใบสะระแหน่นะคะ ซึ่งโดยเฉพาะสะระแหน่ฝรั่งเนี่ยก็จะมีเมนทอลมากที่สุดค่ะ แล้วก็ส่วนน้ำมันยูคาลิปตัสนะคะ ก็จะเป็นน้ำมันที่สกัดได้จากกิ่งอ่อน แล้วก็ใบของต้นยูคาลิปตัสค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไปซื้อกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสารสังเคราะห์นะคะ เพราะว่าการสังเคราะห์เนี่ยจะทำให้เราได้สารในปริมาณที่มากขึ้น แล้วก็ใช้เวลาน้อยกว่าการสกัดจากธรรมชาติค่ะ
ค่ะตอนนี้ ส่วนผสมของเราก็ละลายเป็นของเหลวแล้วน่าจะได้แล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วไงต่อคะ
ก็ ในขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะเติมน้ำมันยูคาลิปตัสค่ะ ตัวน้ำมันยูคาลิปตัสเนี่ยนะคะก็จะเป็นตัวที่ช่วยในการแต่งกลิ่นด้วยนะคะถ้าสมมติว่าเราจะเอาตัววัตถุดิบที่เราทำเนี่ยไปทำเป็น ยาหม่องน้ำเนี่ยก็จะสามารถเติมเป็นน้ำมันระกำหรือว่าน้ำมันเปปเปอร์มินต์ลงไปก็ได้ค่ะ ก็จะเห็นว่าถ้าพอเราเติมน้ำมันยูคาลิปตัสลงไปเนี่ยส่วนผสมเราก็จะใสขึ้นอีกนิดนึงนะคะแล้วกวนให้เข้ากันดีแล้วเนี่ยเราก็จะตักพิมเสนน้ำของเราเนี่ยลงในขวดเพื่อเอาไปใช้ต่อไปได้ค่ะ ค่ะพิมเสนน้ำของเรานะคะก็จะมีหน้าตาลักษณะแบบนี้นะคะจากนั้นเนี่ยเราก็จะตักพิมเสนน้ำลงใน ขวดที่ใส่สำลีบรรจุลงไปด้านในนะคะสำลีเนี่ยก็จะเป็นตัวดูดซับพิมเสนน้ำของเราไว้ค่ะ ก็ตักเทลงไปได้เลยนะคะ ตักลงไปจนสำลีพอชุ่มมาค่ะ จะเพิ่มอีกนิดนึง แล้วก็ปิดฝา
ค่ะเสร็จแล้วนะคะนี่ก็เป็นหน้าตาพิมเสนน้ำที่เรียบร้อยแล้วง่ายมากๆเลย
ใช่ค่ะก็ พอจะเอาไปใช้นะคะก็จะมีข้อควรระวังนิดนึงนะคะก็คือว่าอย่าสูดดมจนมากเกินไปนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เยื่อบุโพรงจมูกอักเสบได้นะคะหรือว่าถ้าสมมติระวังแล้วก็ระวังอย่าให้เข้าตาหรือเข้าปากนะคะเพราะว่าเข้าตานี่อาจจะทำให้ตาบอดได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นวิธีการทำพิมเสนน้ำง่ายๆด้วยตัวเองนะคะซึ่งวัตถุดิบก็หาซื้อได้ง่ายมากๆนะคะหาซื้อตามท้องตลาดได้ก็อยากให้ทุกคนลองนำไปทำดูนะคะแล้วก็หวังว่าสิ่งที่เราสาธิตในวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ